อุตุนิยมวิทยาเตือนภัยพายุไต้ฝุ่น คัลแมกี ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานใต้ ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเตรียมพร้อมตัวในการรับมือกับฝนตกหนักและภัยน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าพายุไต้ฝุ่น คัลแมกี จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภูมิภาคอีสานใต้ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอย่างมาก ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง แต่ที่น่าสนใจคือ พายุนี้จะเกิดขึ้นเมื่อพายุไต้ฝุ่น คัลแมกี ที่อยู่ในทะเลจีนใต้เคลื่อนตัวเข้าสู่ฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชัน ซึ่งจะเคลื่อนผ่านประเทศลาวก่อนที่จะเข้าสู่ภาคอีสานใต้ของประเทศไทย สำหรับภาคอีสานใต้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก มากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ประกอบไปด้วยจังหวัดอุบลราชธานี บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และนครราชสีมา ขอให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยธรรมชาติ และสำหรับทะเลอันดามัน คาดว่าจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และอาจสูงมากกว่า สาม เมตร ในพื้นที่ฝนฟ้าคะนอง จึงแนะนำให้เรือเล็กหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณดังกล่าว และงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน ข้อควรระวัง กรมอุตุนิยมวิทยาแนะนำให้ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยฝนตกหนักและน้ำท่วม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเดินทางและการปลูกผลไม้อย่างมาก เพื่อความปลอดภัยของท่าน ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเตรียมพร้อมตัวในการรับมือกับภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นหากมีความคิดเห็นหรือคำถามเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อกรมอุตุนิยมวิทยาที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง